โรงเรียนบ้านท่าหินลาด ขอต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินคุณภาพภายนอก รอบที่ ห้า จากสำนักงานรับรอง มาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน ด้วยความยินดียิ่ง
โรงเรียนบ้านท่าหินลาด ก่อตั้งเมื่อ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ตั้งอยู่เลขที่ เจ็ดสิบเก้า หมู่ที่ เจ็ด ตำบลเนินเพิ่ม อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาพิษณุโลกเขต สาม เป็นโรงเรียนขนาดเล็กในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ซึ่งมีพันธกิจในการพัฒนาผู้เรียนให้เป็น คนดี มีคุณภาพ และมีความสุขอย่างยั่งยืน ตามวิสัยทัศน์ของสถานศึกษา เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันมีนักเรียน เจ็ดสิบเอ็ด คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบเอ็ด คน โรงเรียนบริหารงานตามโครงสร้างที่กำหนดตามกฎกระทรวง ว่าด้วยการกระจายอำนาจ ภายใต้การนำของ นายพงษ์วิทย์ พิพัฒน์เอกโชติ ผู้อำนวยการโรงเรียน ร่วมกับบุคลากรครอบครัวบ้านท่าหินลาด นางสาวสุรีพร ร่องดุสิต ตำแหน่งครูคศหนึ่ง หัวหน้ากลุ่มบริหารวิชาการ นางสมบูรณ์งูนิ่ม ตำแหน่งครูคศสาม หัวหน้ากลุ่มบริหารงบประมาณ นางสาววชิราพรอุ่นไพร ตำแหน่งครูผู้ช่วย หัวหน้ากลุ่มบริหารงานบุคคล นางสาวชัชดาพรกิ่งเนตร ตำแหน่งครูคศหนึ่ง หัวหน้ากลุ่มบริหารทั่วไป นางสาวจิรนันท์ปั้นเหน่งเพชร ตำแหน่งพนักงานราชการ นายวันรบ นาวิชา ตำแหน่งครูอัตราจ้าง นางสาวจุลาลักษณ์เถนเกต ตำแหน่งครูอัตราจ้าง นางสาวชุลีกรยวนแหว ตำแหน่งครูอัตราจ้าง นางสาววิภาวดีสุขมามอน ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ธุรการ นายพิชิตสุขร่อง ตำแหน่งนักการพานโรง
ระดับการศึกษาประถมวัย มาตรฐานที่ หนึ่ง คุณภาพของเด็ก โรงเรียนได้รับผลการประเมินในระดับดีเลิศ โดยมีค่าเฉลี่ยรวมร้อยละ เก้าสิบจุดหนึ่งสอง แสดงให้เห็นถึงความสมดุลในพัฒนาการถึง สี่ ด้านของเด็ก ได้แก่ พัฒนาการด้านร่างกาย โดยจัดกิจกรรมหนูน้อยรักสุขภาพ พัฒนาการด้านอารมณ์จิตใจ โดยใช้กิจกรรมสร้างสรรค์หลากหลาย พัฒนาการด้านสังคม ผ่านการฝึกช่วยเหลือตนเอง และการเรียนรู้วัฒนธรรมไทย พัฒนาการด้านสติปัญญา ผ่านกิจกรรม บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย โดยเน้นการส่งเสริมสุขอนามัย และทักษะการคิดวิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาในชีวิตประจำวัน
มาตรฐานที่ สอง กระบวนการบริหารและการจัดการ โรงเรียนได้รับผลการประเมินในระดับยอดเยี่ยม โดยมีจุดเด่นคือ การใช้หลักสูตรที่มีความยืดหยุ่น สอดคล้องกับบริบทของท้องถิ่น การจัดสรรครูผู้สอนอย่างเหมาะสม และการส่งเสริมความเชี่ยวชาญผ่านชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี มีการดูแลสภาพแวดล้อมให้ปลอดภัย พร้อมทั้งจัดหาสื่อเทคโนโลยีสนับสนุนการเรียนรู้ นอกจากนี้ยังมีการสร้างเครือข่ายกับผู้ปกครอง ผ่านกิจกรรม Home and School Walk Together เพื่อเสริมสร้างการมีส่วนร่วมอย่างยั่งยืน
มาตรฐานที่ สาม การจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ ผลการประเมินอยู่ในระดับยอดเยี่ยม ครูผู้สอนจัดประสบการณ์ที่ครอบคลุมทุกพัฒนาการ โดยเน้นการเรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติ และการเล่นอย่างมีความสุข สร้างบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ และมีการประเมินพัฒนาการตามสภาพจริง เพื่อนำข้อมูลไปปรับปรุงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทั้งยังส่งเสริมการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning และระบบนิเทศภายใน เพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการเรียนรู้
ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่ หนึ่ง คุณภาพของผู้เรียน ผลการประเมินอยู่ในระดับยอดเยี่ยม โดยมีคะแนนเฉลี่ยรวมร้อยละ เก้าสิบสามจุดแปดห้า แสดงให้เห็นถึงการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของผู้เรียน ผ่านกิจกรรมหลากหลาย อาทิ โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน อาร์ ที เอ็น ที โอ เน็ต โดยเฉพาะผลการประเมินความสามารถด้านการอ่าน อาร์ ที ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศในทั้งสองด้าน นอกจากนี้ โรงเรียนยังส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ ผ่านกิจกรรมเสริมต่างๆ ส่งผลให้คุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนอยู่ในระดับยอดเยี่ยม คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งสาม แม้ผลการทดสอบ เอ็น ที และ โอ เน็ต จะยังต้องพัฒนาอย่างต่อเนื่อง แต่โรงเรียนมีแผนการพัฒนาผลสัมฤทธิ์อย่างชัดเจน ร่วมกับการพัฒนาครูอย่างเป็นระบบ
มาตรฐานที่ สอง กระบวนการบริหารและการจัดการ ผลการประเมินอยู่ในระดับยอดเยี่ยม โรงเรียนมีระบบบริหารจัดการคุณภาพอย่างเป็นรูปธรรม มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับบริบทชุมชน ผู้บริหารให้ความสำคัญกับการพัฒนาศักยภาพครูและบุคลากร พร้อมทั้งจัดสภาพแวดล้อมทั้งทางกายภาพและทางสังคม ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ มีการประยุกต์ใช้นวัตกรรม หก จี ห้า เอส Model ในการบริหารจัดการศึกษา
มุ่งเน้นการพัฒนาวิชาการและพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างรอบด้าน พร้อมสร้างความร่วมมือเครือข่ายกับทุกภาคส่วนอย่างเข้มแข็ง
มาตรฐานที่ สาม กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ผลการประเมินอยู่ในระดับดีเลิศ ครูผู้สอนจัดการเรียนรู้ผ่านกระบวนการคิดและการลงมือปฏิบัติจริง โดยเน้น Active Learning เพื่อให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการเรียนรู้อย่างเต็มที่ มีการใช้สื่อเทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย รวมถึงภูมิปัญญาท้องถิ่นนำมาบูรณาการในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ทั้งยังมีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ให้เด่นชัดในสาระท้องถิ่นอย่างต่อเนื่อง
โรงเรียนบ้านท่าหินลาดได้แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่น และความสำเร็จในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างรอบด้าน ทั้งในด้านผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนที่โดดเด่น โดยเฉพาะผล อาร์ ที ที่สูงกว่าระดับประเทศ การบริหารจัดการที่มีเป้าหมายชัดเจน และการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน รวมถึงการจัดการเรียนรู้ที่ยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ และส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีอย่างมีประสิทธิภาพ ความสำเร็จที่เกิดขึ้น เป็นผลจากความร่วมแรงร่วมใจของผู้บริหาร คณะครู บุคลากร ผู้ปกครอง และชุมชน ซึ่งเป็นแรงสนับสนุนที่สำคัญในการขับเคลื่อนโรงเรียนสู่ความเป็นเลิศ และเป็นแบบอย่างของสถานศึกษาที่สามารถพัฒนาผู้เรียนให้เป็น คนดี มีคุณภาพ และมีความสุขอย่างยั่งยืน ตามวิสัยทัศน์ที่ได้กำหนดไว้